สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ เปิดมือสองข้างเอาไว้บนตักนะคะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของคุณแม่ศรีมาตาจีสักครู่หนึ่งค่ะ ตั้งสติไว้ที่กระหม่อม สัมผัสการเชื่อมต่อนะคะของพลังกุณฑลินี กับพลังชัยธัญญะนะคะ หรือพลังที่แผ่ไพศาลอยู่โดยรอบ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพยายามนะคะ ไม่ต้องเพ่ง รับรู้ตามความเป็นจริง เมื่อการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกได้ว่ามีความสงบนะคะ ความคิดของเราน้อยลงหรือหายไป หรือเราจะสัมผัสความรู้สึกบางอย่างได้นะคะ บนกระหม่อมของเรา ในสภาวะนี้นะคะ เราจะยกพลังและทำบันดันค่ะ
Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that. You start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tie it up there. One. You'll see the results just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this, and give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7.
สัมผัสไวเบรชันที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะบนจักระบนตัวของเรานะคะ หรือว่ามือทั้งสองข้าง หรือที่กระหม่อมนะคะ สหัสราระของเรา ค่อยๆหลับตาลงนะคะ มือซ้ายเปิดไว้บนตักนะคะ มือขวาวางบนพระแม่ธรณีค่ะ คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้าย ได้โปรดนำความไม่สมดุลในฝั่งซ้าย ดูดซับลงสู่พระแม่ธรณี ได้โปรดเติมเต็มฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์ ความรัก ความเมตตา อารมณ์ที่เบิกบาน แจ่มใส และเปี่ยมไปด้วยปิติสุข สัมผัสไวเบรชันในฝั่งซ้ายสักครู่หนึ่งนะคะ ในมือซ้าย ในร่างกายด้านซ้าย และสหัสราระนะคะ กระหม่อมที่เปิดออกมากขึ้น ความสงบที่เกิดขึ้น ต่อไปมือขวานะคะวางบนตัก มือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้านะคะหันฝ่ามือไปด้านหลังงอข้อศอก คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งขวา นำความร้อนส่วนเกิน ความฟุ้งซ่านความไม่สมดุลในฝั่งขวาสลายขึ้นสู่อีเทอร์ ได้โปรดเติมเต็มฝั่งขวาของข้าพเจ้า ด้วยสติที่บริสุทธิ์ การกระทำที่บริสุทธิ์ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเพียงเครื่องมือของท่าน ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งใด ท่านคือผู้กระทำทั้งหมด ข้าพเจ้าขอปล่อยวางตัวตนอีโก้ทั้งหมด ไว้ให้แก่ท่าน ไวบเรชั่นในมือขวานะคะ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพยายาม ให้เราอยู่ใน ท่ามกลางนะคะความรักและก็พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พลังงานนั้นเป็นผู้กระทำ มือซ้ายวางกลับลงบนตัก ตั้งสติไปที่จักระที่หนึ่งนะคะ ใต้ต่อพลังกุณฑลินีนะคะตรงที่เรานั่งอยู่ คุณแม่ได้โปรด มอบความบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ซื่อตรง ความจริงใจ ความไม่เสแสร้ง ความเป็นธรรมชาติความเรียบง่าย ปัญญาญาณและวิจารณญาณ สติปัญญา ความเป็นสิริมงคล ความหนักแน่นให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งสติที่จักระที่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเราอธิษฐานแล้วนะคะ พลังก็จะทำงานนะคะชำระล้างจักระ จะสัมผัสได้ถึงไวเบรชันที่จักระนั้นเมื่อเราตั้งสติไป ไม่ต้องคิดนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร สัมผัสตามความเป็นจริง ความรู้สึกจริงๆของเรา เริ่มสตินะคะ และใช้มือขวา วางไว้ที่ท้องน้อยตรงกลางนะคะ ใต้สะดือ ตรงนี้คือจักระที่สอง สวาธิสถาน จากนั้นค่อยๆเคลื่อนสตินะคะ และมือขวาของเราขึ้นมาที่สะดือ ตรงนี้คือจักระนาบีนะคะ จักระที่สาม จักระนาบีดูแลความสงบ ความสมดุล ธรรมะของเรานะคะ ความพึงพอใจ ความเป็นอยู่ อาชีพการงาน และครอบครัว หากเรามีธรรมะเราจะมีความสงบ หากเรามีความสงบนะคะ ชีวิตเราจะสมดุล เรามีความพอใจ เรามีความพอดี เราไม่ทะเยอทะยาน และเราก็ไม่เกียจคร้าน คุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุล ความพึงพอใจให้แก่ชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพึงพอใจในทุกอย่าง ที่ท่านได้มอบให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของข้าพเจ้าล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า และเอื้ออำนวยต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่พอดีไม่มากไปและไม่น้อยไป ค่อยๆเคลื่อนมือและสติขึ้นมานะคะ ที่จักระหัวใจตรงกลาง ค่อยเคลื่อนขึ้นมาที่วิชุดีนะคะ ที่คอ เคลื่อนขึ้นมาที่จักระที่6นะคะ อักยาใช้มือขวานะคะ ฝ่ามือขวาวางแนบไปกับหน้าผากของเรา คุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่มีเงื่อนไข ทุกๆคน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ข้าพเจ้าให้อภัยจากหัวใจ ค่อยๆเลื่อนมือนะคะ และสติ ขึ้นมาที่จักระที่7 กางมือออกนะคะ ใช้กลางฝ่ามือ กดหนักๆนะคะ ไปที่จักระที่7 ก้มศีรษะลงนะคะ หมุนหนังศีรษะของเราตามเข็มนาฬิกา กดนวดนะคะ เป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา คุณแม่ได้โปรดมอบสติรู้ที่ปราศจากความคิด ความสงบลึกซึ้งที่เปลี่ยนไปด้วยปิติสุข ขอให้ข้าพเจ้าเติบโตขึ้น ดีขึ้นพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน ขอให้ข้าพเจ้าเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กดนวดนะคะ แล้วเอามือขวาวางกลับลงบนตักเปิดหงายมือไว้นะคะ ตั้งสติบนสหัสราระนะคะ คือจักระที่7 ตรงที่เราใช้มือนวดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตอนนี้พลังกุณฑลินีเคลื่อนขึ้นและทะลุออกที่กระหม่อมนะคะ เปิดจักระที่7ของเรา นี่คือโยคะนะคะ เราจะเข้าสู่ความสงบแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบริกรรม ไม่ต้องสวด ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเพ่งนะคะ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องตั้งความหวังใดๆ เป็นพยานรับรู้ตามความเป็นจริง อยู่ในสมาธิสักครู่หนึ่งค่ะ ถ้าท่านยังไม่รีบไปทำงานนะคะ ขอให้นั่งต่อไปอีกนะคะ ท่านจะเข้าสู่สภาวะที่สงบลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อจะจบสมาธิให้ขอบคุณคุณแม่สิมาตาจี ยกพลังและทำบันดาลปกป้องจักระนะคะ ขอให้วันนี้ของท่านนะคะ เป็นวันที่สงบสมดุลนะคะ เป็นวันที่ มีแต่ความพอดี มีแต่ความปิติสุขนะคะ ขอให้ทุกๆคนที่ได้เจอท่านสัมผัสกับท่านนะคะ รู้สึกได้นะคะถึงความสงบนี้ ค่ะแล้วก็รู้สึกได้ถึงความรักความเมตตาและแสงสว่างนะคะ ที่มาจากตัวท่านนะคะ และแสงสว่างนี้ก็สามารถจุดแสงสว่างในตัวของคนคนอื่นๆให้ตื่นรู้เช่นเดียวกับท่านได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ